บรรยากาศยามเช้าที่ทุ่งนา ทุ่งข้าวนาปรังเพื่อนสวยมากเลยตอนนี้ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 2 มีนาคม 2568 เนาะ โอ้ไปไหน <laughs> อันนี้ก็บนคลองเพื่อน บนคลองชลประทานเนาะขี่มอเตอร์ไซค์ได้อยู่ ชาวบ้านก็มาหาดูข้าวตอนเช้า น้ำยังเยอะอยู่น่าจะมีข้าวน่าจะแตกรวงได้อยู่เพราะว่าข้าว มีน้ำเยอะเนาะตรงนี้ อันนี้จะลึกนิดนึง ไปดูคุณป้าอยู่กระท่อมกลางทุ่งนาเพื่อน เป็นยังไงเนาะ ไม่ได้มานานแล้วนี่ อันนี้ก็เป็นคันนาที่ใหญ่นิดหนึ่งเนาะตรงนี้ เดินบนคันนาเนาะ เห็นรอยเดินอยู่ เดินเข้าไปจากคลองเพื่อนเดินลงมาตามทุ่งนาเนาะ เดินตามคันนาเข้ามาลึกนิดหนึ่งก็จะถึงกระท่อมเนาะ โอ้ ตรงกลางเป็นกระท่อมเป็นบ้านของคุณป้าอยู่กลางกระท่อมก็อยู่กลางทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาสีเขียวเลยเพื่อนตอนนี้ล้อมรอบ ตอนเช้า กลิ่นไอข้าวหอมมะลิฟุ้งขึ้นมาตอนเช้าเพื่อนหอมมากเลย แค่ต้นข้าวก็หอมแล้ว อยู่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติเลย กลางทุ่งนาเนาะ คุณป้าก็ทำรั้วเนาะใช้ตะข่ายล้อม เอาไว้ป้องกันไก่ป้องกันสัตว์เลี้ยงออกมาเนาะ เพราะว่าข้างนอกก็จะเป็นทุ่งนาหมดเลย จะมากินข้าวเนาะของคนอื่น ทางเดินเล็กๆเนาะ ป้าอยู่หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน มีแมวตัวหนึ่งเมื่อกี้ อ้าว อยู่ทางนู้นบ่ ได้หาอะไร ทำอะไรข้าวมีน้ำไหม โอ้ ออกได้อยู่ เพื่อนคุณป้าทำนาแปลงหนึ่ง แปลงใหญ่อยู่แต่เราไม่ได้ทำเนาะกลัวน้ำไม่พอ โอ้มีพริก <laughs> ต้นใหญ่ ในปั๊มน้ำใช้ได้ไหม ใช้ไฟโซลาร์เซลล์บ่ อ๋อ ใช้เครื่องแปลงไฟแล้วเนาะ อ๋อเพื่อนนี่ ใช้แผงโซลาร์เซลล์วางอยู่ข้างบนหลังคาเนาะ มองไม่เห็นสูงเนาะ โอ้ได้ปลามาตากไว้อีก อยู่แบบง่ายๆเนาะอยู่กลางทุ่งนาคนเดียว หาปลาป้าหาปลาตอนกลางคืนตอนกลางวัน หาปลาแถวนี้แหละเนาะ ตากแห้งเอาไว้ทำกับข้าว เป็นสวนเล็กๆของคุณป้าเนาะ ห้องน้ำ ทานข้าวเช้าหรือยัง ยัง <laughs> กินตอนไหนก็ได้เนาะ โอ้ เอาข้างในมีอะไรอีก โอ้ เดี๋ยวเข้ามาดูก่อน นี่อุปกรณ์ทำครัว <laughs> อยู่ฝั่งนี้เนาะโอ้กว้างเหมือนกันเนาะไม่ใช่กระท่อมแล้วเป็นบ้านนะนี่กลางทุ่งนาเลย ใหญ่มากเลยตรงนี้ครัวใหญ่อยู่ ข้างใน มีหลอดไฟอยู่เนาะเพื่อนหลอดไฟโซลาร์เซลล์ โอ้ข้างในก็มีครัวอีก บ้าน ท่อมเนาะเป็นกระท่อมเพื่อนเถียงนาเนาะ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ รองเท้าบูทอุปกรณ์ <laughs> เวลาเดินกลางคืนหาปลาเนาะ ต้องมีทุกอย่างเนาะข้างในนี้ เดี๋ยวเราออกมาข้างนอกก่อนเนาะ เลี้ยงหมาด้วยโอ้หมาเห่าแล้ว ไหนอยู่ตรงไหนเนาะได้ยินแต่เสียง ไม่ค่อยได้เดินมาไม่รู้ว่าคุณป้าเลี้ยงหมา นี่ ปั๊มน้ำก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์เหมือนกันนี่ ปั๊มชักเพื่อนเป็นปั๊มสายพาน เป็นบ่อน้ำอยู่กลางทุ่งนาตรงนี้ นาของคุณป้าก็จะมีแปลงหนึ่งเพื่อน ไว้ทำนาหนึ่งแปลงเนาะ ทำนาปรังด้วยนาปีด้วย สวยมากเลยตอนนี้ เป็นไร <laughs> หมาตัวหนึ่งไม่ค่อยได้เห็นนานแล้วเนาะเขาไม่รู้จัก เดี๋ยวดูก่อนจำได้ไหม <laughs> เขาไม่รู้จักเราจำไม่ได้เนาะอ่านแล้ว อ๋อ นาของเราก็อยู่ติดกับคุณป้าเพื่อนโอ้หมาเยอะมากตรงนี้มาจากไหนเนาะนี่มีวัวด้วย เลยนาคุณป้าไปก็จะเป็นนาของเราแต่เราไม่ได้ทำนาปรังเนาะปีนี้กลัวน้ำไม่พอเนาะ โอ้ข้าวคนอื่นสวยมากเลยเพื่อนนี่ นาคุณป้าก็สวย เสียดายเนาะไม่ได้ทำนา โอ้ข้าวกำลังจะตั้งท้องแล้วนี่ออกรวงจะออกรวงแล้ว แต่ไม่รู้น้ำพอหรือเปล่าถึง เวลาออกรวงมาไม่รู้จะมีเม็ดหรือเปล่าคอยดูก่อนเนาะ ไม่กล้าทำนาเยอะเพราะว่าคุณป้าทำแค่แปลงเดียวเพราะว่ากลัวน้ำไม่พอเนาะ โอ้วิวข้างๆก็สวยเพื่อน ล้อมรอบด้วยทุ่งนาเนาะ คุณป้าต้องเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่เลี้ยงทุกอย่าง นั่นตื่นตามแล้ว <laughs> บรรยากาศกลางทุ่งนาวันนี้ กระท่อมกลางทุ่งนา อยู่สบายๆเนาะกลางทุ่งนา อ๋อป้าตักน้ำในทุ่งนามารดผักนี่ เอามารดอะไร <laughs> รดพริกบ่อ๋อตักน้ำในนามารดพริกเลยเพื่อนง่ายดีเนาะ เพราะว่าน้ำในนาจะมีข้าวนาปรังก็จะเปิดน้ำมาก็มีน้ำในทุ่งนา ป้าก็ใช้ครุตักมารดผักเลยเพื่อน หมาก็ไม่ยอมเลิกเห่าเนาะเขาจำไม่ได้เนาะ ไม่ค่อยได้มา
រឿងអញល្អហើយទីមុខម៉ែរឿង
ไปตักน้ำตรงนู้นบอกเมื่อกี้
ទេស្រែទឹកជីរគេដែលគេព្រោះ ត្រូវយកមកស្រោចឲ្យវាល្អទឹកជីរគេតាជីរគេព្រោះថ្មី
อ๋อ น้ำที่เขาใส่ปุ๋ยเนาะ
នេះเอามาស្រោចมันจะល្អเนาะ
เอามารดต้นไม้โอ้ <laughs> ตักน้ำในนาน้ำในนาก็มีปุ๋ยด้วยโอ้คุณป้า เอามารดผัก
ដែលគេវានខោណោះយើងយកមកស្រោច
อ๋อปุ๋ยที่เขาหว่านข้าว มันกำลังละลายเราไปตักน้ำจากทุ่งนามารดต้นไม้ก็สวย คุณป้าว่าอย่างนั้น
មើលទឹកមកគឺអី
น้ำเขียวเลยเนาะ
ដាក់មក
ใช้ชีวิตอยู่ลำพังเพื่อนตามทุ่งตามกระท่อมในทุ่งนาเนาะ
ត្រូវ เพิ่มដែរ เพิ่มไม่เพิ่มមួយមួយคนนี้นั่น អញเพิ่มเราทำអស់ហើយ
วันนี้เพื่อนชมบรรยากาศทุ่งนาสีเขียวๆเนาะสวย
មួយមួយคนนี้นั่น
ตอนเช้าเนาะอากาศกำลังดีเลยเสียงนก ตรงนี้ว่างพอดีเลยตักได้สบายๆเลยน้ำนี่ <laughs> ไปรดต้นไม้ ตักรดต้นไม้สบายๆเลยเพื่อนไม่ต้องไปตักในบ่อเนาะ
បោទឹកវិសា
ใช่
มันជីរ
อ๋อ
ទឹកដែលគេច្បាស់ជីរវាល្អអូស្រោល្អលើនេះទុំទៅអុយទេคนអ៊ំទឹកនៅអានេះคนតនុយទឹកមកហើយតែទឹកទុំនោះនេះបើដៃឡិចអស់អា
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เนาะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะได้นำบรรยากาศ แบบบ้านๆแถวอีสาน บ้านเรามาให้เพื่อนได้ชมกันอีกเนาะ ทุกวันเนาะ บรรยากาศทุ่งนาสีเขียวเพื่อน วันนี้บรรยากาศกระท่อมกลางทุ่งนาเนาะ